สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นปฐมฤกษ์นะคะของการที่ทางสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา51วัดเพชรพลีนะคะได้มาจับตั้งบูธรับสมัครประชาสัมพันธ์นักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่52ค่ะก็จะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเรียนในหลักสูตรครูสมาธิกันนะคะ เรื่องปฐมนิเทศรุ่นที่52ในวันอาทิตย์ ที่นี้นะคะทางคณะของเรา ธีรพันธ์ธีรานันท์นะคะท่านอาจารย์ชลิดาธีรพันธ์อาจารย์อุบลสมทรงอาจารย์กันนิกาอัมพิรักพันธ์นะคะวันนี้ท่านก็ เราร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะมาตั้งบูธรับสมัครสมาธิรุ่นที่52ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะคะก็เดี๋ยวจะขอ ให้ทางท่านอาจารย์ธีรพันธ์ธีรนันท์ซึ่งท่านเป็นผู้ดูแลสาขาสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขา51ได้กล่าวในเรื่องของรายละเอียดในลำดับต่อไปค่ะ
คือหลักสูตรครูสมาธินี่นะครับ สมเด็จพระญาณวชิโรดม ทรงพัฒนาขึ้น เพื่อให้คนได้เรียนเพื่อนำความรู้เรื่องสมาธิเนี่ย ไปเผยแผ่ต่อได้นะครับท่านใช้คำว่าครูสมาธิ หมายความว่าสามารถ เป็นครูแนะนำได้เลย หลักสูตรนี้อาจจะเรียนยาวนิดนึงนะครับ48 วัน เรียนในวันเสาร์อาทิตย์ครับ สิ่งที่ได้จากการเรียนสมาธิก็คือว่า พระอาจารย์ต้องการให้ ทุกคนที่เป็นศิษย์ของท่านเนี่ยมีพลังจิตหรือว่ามีกำลังใจที่เข้มแข็ง โดยธรรมชาตินะพวกเราวันนี้เรามาโรงพยาบาลนะครับเราก็รู้ว่าทุกคนเนี่ย ดูแลหรือว่ารักษาเรื่องของกาย อยู่เป็นปกติแหละ นะครับเจ็บป่วยก็รีบมาหาหมอแต่เวลาที่เรารู้สึกว่าจิตใจของเราท้อแท้หดหู่ จิตใจของเราตกจิตใจของเรายังมีปัญหา นะครับอ่อนแอเราไม่มีวิธีการที่จะดูแลตัวเอง เพราะนั้นพระอาจารย์ก็เลยคิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นการพัฒนาพลังจิตนะครับและท่านก็ตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพขึ้นมาโดยให้ ลูกศิษย์ของท่านนะ ช่วยกันทำงานถวายนะครับ ด้วยจิตใจ ด้วยความทุ่มเทด้วยความเสียสละนะครับทำงานเพื่อให้ วิชาเนี่ยได้กระจายไปสู่คนส่วนมากได้มากที่สุด และหลักสูตรเนี่ยที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยต้องการสอน คนนะครับสอนฆราวาสเนี่ยก็จะนำวิชาเนี่ยไปใช้ ในครอบครัว หรือว่าในชุมชนหรือว่าในส่วนที่ใกล้เคียงแรงท่านหนึ่งที่ท่านพูดนะครับชัดๆก็คือว่า ฆราวาสเนี่ยเมื่อเป็นครูสมาธิแล้วจะเป็นครูได้ตลอดไป เพราะบางครั้งทุกคนเนี่ยไม่สามารถเรียนกับพระภิกษุได้ตลอดครับการที่จะไปรับความรู้จากพระภิกษุต้องนิมนต์ท่านมาสอนต้องไปอบรมต้องไปวัดนะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเผยแผ่จากคนที่มีความรู้เรื่องสมาธิที่เป็นฆราวาสนะครับนำไปใช้กับตัวเองในชีวิตประจำวัน จนอะไรจนจิตใจเข้มแข็งนะ จนสามารถ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุขแล้วเนี่ยตามที่พระอาจารย์พ่อต้องการเนี่ยก็สามารถนำความรู้เนี่ยไปเผยแผ่ต่อได้ วิชาสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับซึ่งสืบทอดมาจากหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านก็จะ สามารถยืนยงนะครับสืบทอดต่อไป การเรียนของครูสมาธินี้นะครับอีกนิดหนึ่งก็คือว่าเป็นการเรียนจากพระอาจารย์หลวงพ่อโดยตรง เพราะว่าเราเนี่ยได้บันทึกเทปคำสอนของพระอาจารย์หลวงพ่อโดยตรงเนี่ยไว้ในทุกรายวิชานะครับที่สอน อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นของเรานะครับและเราก็จะมีครูที่ปรึกษา มีพี่เลี้ยง มีผู้ ช่วยนะครับในการดูแลในการปฏิบัติของนักศึกษา นะครับให้สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และสามารถนำไปใช้ได้การเรียนเนี่ยก็อีกจุดหนึ่งนะที่พระอาจารย์หลวงพ่อเน้นก็คือว่า มันเป็นธรรมดาที่ทุกท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีเวลามาเรียนได้ครบทุกวันใช่ไหมครับก็อาจจะมาบางวันอาจจะขาดเรียนบ้างแต่พระอาจารย์หลวงพ่อก็ได้กำหนดหลักสูตรการปฏิบัติให้ ทำด้วยตัวเองที่บ้านได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นหลักสูตรนี้ผมคิดว่าเป็นหลักสูตรที่สมบูรณ์แบบสุดในการที่จะสอนสมาธิให้กับประชาชนทั่วไปครับขอบคุณครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่ สนใจนะฮะ มีความสนใจในเรื่องของการที่ตั้งใจจะพัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจตัวเองนะครับ แล้วก็จะเอาไปทำงานต่อไปนะครับเราจะมีการเปิดหลักสูตรรุ่นที่52ปฐมนิเทศในวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นะครับเดือนนี้นะครับที่วัด อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับเรียนเชิญครับแล้วก็ท่านที่ทราบข่าวครับขอความ กรุณาครับได้เป็นสะพานบุญ บอกต่อให้กับเพื่อนสมาชิกในส่วนของท่านที่รู้จักครับที่เขาสนใจในวิชาสมาธิครับให้มาเรียนได้ครับตอนนี้กำลังรับสมัครครับขอบคุณครับ
ขอเชิญชวนอีกนิดนึง
ค่ะก็เชิญชวน มาสมัครเรียนครูสมาธิรุ่นที่52นะคะ ช่วงนี้เรากำลังรับสมัครอยู่ แล้วก็เราจะปฐมนิเทศรุ่นที่52นี้วันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม ที่วัดพิธี เวลา 8:30 ขอเรียนเชิญนะคะ ถ้าในกรณีที่ท่าน อาจจะยังไม่อยากเรียนครูสมาธิ ไม่มีเวลาต่อเนื่อง 40 วัน สามารถมาเรียนหลักสูตรชินสาสมาธิได้ ใช้เวลาแค่1วัน ก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสมาธิและได้ฝึกปฏิบัติ นะคะ เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่ 22 สิงหาคมนี้ที่วัดพิธีค่ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 ถึงเวลา 4 โมงค่ะ เรียนเชิญทุกท่านที่สนใจ ขอบคุณ